หกบทสวดจุลชัยปักรณ์ณนโะมเมพุทธเตชันสาลัตะนะตะยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเท,ทวานารายะประมสุราอิสิทธิพรม,มาจะอินทราจะ,จะ โรกาคัมพีรักคัตกาสมุทาภูตุงคัตคาจะสะพมมะชยะปะสิทธิะวันตุเตชัยยะชัยยะทละนิทลนีอุทธทิอุททีนาะทินาะที ชยชยยะคคนละตนละน,นิสัยนิสัยนิสันเสนะมีรุราชพลราชี <c oughs> ชยชยะคำพีรสมพีนาเคนะทะนาคีปีสาจพูขะการีชยชยะทุนนิมิตาโรคี ชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขขาชัยยะชัยยะวรุณะมุขะสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคะกูลคันโถชัยยะชัยยะคันชะคนนตุรงสุกกระพุชงสีหะพยัคฆะทีปาชัยยะชัยยะวรุณะมุขะ ยาตาชิตตชิตตเสนารีปุกนะสุธินะรรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยธรณีตะเรสธาสุขชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสธาชัยยชัยยะมังกรากรยญญาภคะวะเค ชัยยะชัยยะวรุณายักเขยชัยยะชัยยะรักษาเสสุระผู้เตชาชัยยะชัยยะพมินคทะคนาชัยยะชัยยะราชาทิราชศาสชัยชัยยะชัยยะปทวิงสพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกะพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหะโรมรินเทวาชัยยะชัยยะพมมาสุรักโตชัยยะชัยยะนาโควิลูหะโกวิลูปะโกจันทิมาละวิอิทโทจะเทวะเตยโยจะเวโรวะรุโนปิจัก อคิวายโยจะปุชุนโหปุมาโรตระรัตถโออัตถาระสศมหาเทวาสิทธิตาปัสสาธยาโอูอิสิโนสักาสภาชัยยะราโมภวตุเตชัยยธรรมโมจะสังโฆจะทะสะัสปาโรจะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลังชยโยปิพุทธสั์สิลมโตอัจยางมารัสสะจะปาปิมะโตปราชยโยอุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตตา ชัยยะตถาสพพมมนานามเหสีโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมารัสสักจะปาปิมโตูปร,ราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอิทขนาามเหสีโน ชัยโยปิพุทธสสิริมตูอายังมารัสสะจะปาปิมตูปราชยโยอุโคสยมโคทิมัเทปโมทิตาชย,ยะตถะาเทวคนามเหสีนโนชัยยะปิพุทธสสิริมตูอายังมารัสสะจะปาปิมตูปราชยโย อุโคสยัมโพธิมเทปะโมทิตาชัยยะกถาสุปันนะนามเมหสิโนชัยโยปิพุทธสสริมโตอายังมารัสะจปปาปิมะโตปปาราชยโยอุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตา ชัยยะตถานาคะคนามเหสีโนชัยยปิพุทธสักสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปราชยโยอุโคสยามโพธิม,ทมเทปโมทิตาชัยยะตถาสพมะคนานามเหสีโน ชะยันตูพธิยามูเรสักกยานนังนันทิวันนเอวังตะวังวิเชกโยหิโหหิหชะยะสุชะยะมังคะเลอปราชิตตะปะังเกศเสปะทะวิโมคะเรอภิเศเจสพระพุทธานาังอาปะปะตัตโต ปโมทติสุนักขัดตังสุมังคารังสุปาพาตังสุหุทิตังสุขโนสุโมหุโตจะยิถาทมพรหมจาริสุปทักขินังกายะกรรม,มังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรมมังปนิทิเตปทักขินา ปัทขกินานิกัตาวาณะระพันตันเถปัทขกินีเตอัตถสมรัทธาสุขิตาวิรุหาพุทธาสาเนอโรคาสุขิตาโหธะสหสเพหิยาติพิสุนันตุโพรโภโตเยเทวะอัสุมิงเถฐาน อธิขตาทีคายุกาสธาโหตุสุขิตาโหตุสพัสพพารักขันตุสัพสตานังรักขันตุสชิณสาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสเพปุเรนตุมนูรถา ยุตการปปวะสันตุวะสันวสาวะราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรตุจะสพัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอาลหันตุยะถาระหังเจตบ,บทสวด ธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังพักวาสาวิธิยังวิหรติเชนวะเนอนากะวินธิกันสะอารามีตะัดตะระโขพักวาพิกุอามันเตสิพิกขโวติพรทันเตติเตพิกุ พักาวาตูปัจจโสสูงพักาวาเอตะทวะวจะอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตาคตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราน นิจติตังตะคตะโตอภิสัมพุชมติอภิสเมติอภิสัมพุชนิตวาอภิสเมตวาอาจินคเตเทเสติปัญญายะเปติปัญทะเปติวิวรติวิภาชติอุตานีกะโรติ สเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาพิกเวตถาคตาังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขาติตั้งตถาคโตอภิสัมพุชมติ อภิสเมติอภิสสัมพุทชนิตวาอภิสเมตวาอาจิงคเตเทเ,เสติปัญญาะเปติปันทะเตปะเติวิวรติวิภาชติอุปตานีกรโรติสัพเพสังคาราทุกขาติ อุปปัฏฐาวาภิกเวตถาคตานังอนุปัฏฐาวาตถาคตานังทิตวะสาธาตุธรรมทิตตะตาธรรม,มนิยามตาสเพธามาอนัตตาติตั้งตถาคโตอภิสัมพุชมติอภิสเมติอภิสัมพุชนิตวา อภิสมตวาอาจิคติเทเสติปัญญายเปติปัทเปติวิราวตัติวิภาชติอุตานีกรโรติสเพธร,รมาอนัตตาติอิทามาวจพักวาอัตมนาเตภิกุพักวะต ภาศีตังอภินันทุนติแปดบทสวดพัทเทกะรัตนาคาถาอติตังนานะขวาเมยะนับปติกังเขาอานาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะคะติตัมปะหินันตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่ถึงไม่มา ปจุปัตนจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุมปังตังวิทามะนุพะรูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเง,น,งนคอนแคนเขาควรพอกผูนอาการเช่นนั้นไว เชวะจิมาตปังโกชัญญามารนังสุเวความเพียรเป็นจิตที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแพ้พรุ่งนี้ณฮินสังคารันตีมหาเสน,เนาณมจจุนาเพราะการผัดเพียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตะมะตันทิตังตังเวภกเทกะรัตโตติสันโตอาจิมขเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียบคา้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้ราตีเดียวก็น่าชม ก้าบทสวดธรรมะสังเวคะปัญจเวกขนะสเพสังขาราอนิจจสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายกจ,จิตใจและรูปธรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เก็บตายไปสัเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราของเราว่าตัวว่าตนของเราอธุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่เที่ยงทุวังมรณงความตายเป็นของยังง่งยืนอวสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เทีย่ยมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเทีย่ยวัตตะควรที่จะสังเวทยังไยโยอาย หิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่อเปตวิยโนขันปาศักวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งแล้วอธิเสสติจะนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะริงขรังอิวะประดุดดังว่า ท่อนไม้และท่านฟืนนิรันถังหาประโยชน์ไม่ได้อน,นิจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทย a ธร,รมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิรุชันติคั้งเกิดขึ้นแล้วย่อมดับ เตสังบุปัส,สโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตามรันติจัสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริสุจมรินสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย แต่ท้าวะหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมเอทะสังชยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราสิบบทสวดเมตตาย,ยางังจริงจิยังจริงจิสมะรังกรรมังสเพหิ พเตหิตกตังปุยโนอนุโมทันตุสุนันตุโพโตเยเทวาอัสมิงฐานอธิคตาฮีทายุกาสัทธาโหตุสุขีตาโหตุสุขะมุจันตุมาตาปิตาสุขตาโหตุทุกขะมุจันตุสัพ พยาติกาสุขิตาโหตุทุกขะปมุจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขะปมุจันตุสัพเพปิสาปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขะปมุจันตุสัพเพจาริยุปชมยะ สุขิตาโหตุทุกขาปมุจันตุสเพนักขัตตาสุขิตาโหตุทุกขปะปมุจันตุสเพเทวาสุขาตาโหตุสุขิตาโหตุกุทธปมุจันตุสเพสามตินางสามิฉันชันสามิชันตุนู 11บทสวดหลวงปู่ทวดนะโมพโธิธสตูอาคันติมายะอิติภควานะโมพโสัตสตูอาคันติมายะอิติภควานะโมพโสัตสตูอาคันติมายะอิติภควา สิบสองบทสวดปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหาระวาชินีทูเปมะเรโพธิมะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนภวันตูปูชิตาโสจิงเกเรนเตทะวิหาระมานทะเลเหราจะมัชมานะวากาจะพิกโวง สารามิกาธานะปติปติอุปสกาขาวาจจเทสานิขมาจะอิสลาสัปนภูตาสุขิตาภวาตุเตชราผูชายเยปิจะอัตสัพวาสังเสทชาตาอัตวปปาติกานิยานิกังธรรมะวรังปฏิจเตสัพเพปิ ทุกขะสะกระโรนตุสังขยังถาตุจีรังสตังธรมงธรมังธรรมะธราจบุคลาสังโฆโหตุสมักโวะอัตยะจัหิตาจะยะยะจะออมเฮรักตุสธรรมโมสั เพปิธรรมจาริโนวุธธิสัมปาปุกเนยามะรัมเมอริยะปะเวทิตเตปะสันนาโหตุสเพปิปาริโนพุทธะศาสนังสัมมาทารังปเวสันโตกาเรเทวปวัสตุวุทธิภาวายะสตานัง สมัตทางเนตุเมทะนิมาตาปิตาจะอัตตะระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสพัพพทาสิบสามบทสวดเทวตา โยชนะคาถาทุกขับปัจจาชนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกับปัตตาจนิสโสกกาโหตุสเพปิป,ปาริโนเอตาวตาจะอเมหิสัมพตังบุยสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสะพะสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสทายะขีลังลักขตุสพัพพทาเพราวนาพิราตาโหตุคันชันตุเทวตาคตาส4บสี่บทสวดสุมังคนลคาถาโหตุสพังสุมังคะรังรักขันตุสะพะัพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตรัง โหตุสพังสมังคารังรักขันตุสภพททวตาสพะธรรมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสพังสุมังครังรักขันตุสภพททวตาสพะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัสิบบทสวดเก้าจบ สเพพุทธาภรันปันตาปัญเจกานันจะยังภรังอรหันตานันจะตีชนะรักขันพันธามิสัพพโสสพีพุทธาภรันปันตาปัญเจกานันจะยังภรังอรหันตานันจะตีชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรันปันตาปันจีกานันจะยังภรังอรหันตานันจะติชชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรันปันตาปันจีกานันจะยังภรังอรหันตานันจะติชชนะรักขันพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธา ภรันปันตาปัญจีกานันจะยังภรังอรหันตานันจะตีชีนะรักขันพันธานิพันธามิสัพพสูสัพเพพุทธาภรันปันตาปัญจีกานันจะยังภรังอรหันตานันจะตีชีนะรักขันพันธามิสัพพสูสัพเพพุทธาภรันปันตาปัญจีกานันจะยังภรัง อรหันตานันจะเตชีนะรักขันผันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรณปันตาปัญจีกานันจยางภรังอรหันตานันจะเตชีนะรักขันผันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรณปันตาปัญจีกานันตะยางภรังอรหันตานันจะเตชีนะรักขันผันธามิสัพพโส ด้วยอนุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมก้าวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชนีนาถพระบรมราชนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์คารัย ขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสั์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แค้วค้าดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงขอให้มีแรงได้ได้อันสุดจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบคำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าขอให้ข้าพระเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำลงอยู่ในความดีงามตลอดกาลรรนนอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ได้อนุโมทนาสาธุในการสวดครั้งนี้โปรดประสิทธิ์ระสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลราวรวมทั้งมุดวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมเรีได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วย พุทธานุภาพเทวานุภาพและลิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเชิญสาธุสาธุสาธุ